สวัสดีค่ะ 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 Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ วันนี้เราจะมาดูครึ่งปีหลังของอ่าลัคนาราศีพฤศจิก พฤศจิกายน พิจิก พิจิก เออ ลัคนาราศีพิจิก ครึ่งปีหลัง นะคะ สองห้าหกเจ็ด จะเป็นยังไง ครึ่งปีหลัง สองห้าหกเจ็ด ของพิจิกจะเป็นยังไง มา มาเปิดที่การเงินกันก่อน การเงิน อุ้ย การเงินดี การเงินดี อารมณ์มีอัศวินขี่ม้าขาวเอาเงินมาให้ เออ การเงินดีเหมือนมีคน มีคนเอาเงินมายื่นให้นะคะ การเงินดีมีคนช่วยเหลือ การเงินดีมีคนช่วยเหลือนะจ๊ะ นะ อาจจะให้ด้วยความเสน่หาด้วยนะ เออ แอบอาจให้ด้วยความเสน่หา ความรักอะไรอย่างนี้ เออ อาจจะมีผู้เปย์ อาจจะมีผู้เปย์นะ ส่วนในเรื่องของการงาน การงานคุณอาจจะอยากหางานใหม่นะ การงานคุณอยากหางานใหม่ แต่ที่สำคัญคือคุณต้องหางานใหม่ให้ได้ก่อนแล้วค่อยลาออกนะจ๊ะ นะ เออ การพลาด การพลาดนะคะ อาจจะมีธุรกิจเสริม ธุรกิจเพิ่มอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือมีคนเอาเงินมาให้เพื่อให้คุณได้ลงทุนอะไรใหม่ๆ เออ สักก้อนหนึ่ง อะไรจะ อารมณ์ประมาณแบบนี้ก็ได้นะคะ นะ แล้วก็ส่วนในของโชคลาภ อุ้ย พี่หมอดูแล้วโชคลาภไม่ได้เป็นลาภลอยนะ แต่เป็นโชคลาภเกี่ยวกับการงานนี่แหละ เป็นโชคลาภเกี่ยวกับการงานนี่แหละ เพราะเหมือนมีคนเอาเงินมาให้คุณลงทุน ให้คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้นโชคลาภอาจจะมามีเกี่ยวกับคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ คนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม ให้คุณมีอาชีพ ให้คุณมีเงินก้อนใหม่ ให้คุณมีเงินมีรายได้เสริมอาชีพเสริมอะไรแบบประมาณนี้นะคะ นะ ส่วนในเรื่องของความรัก โอ้ยความรักดี happy ending โอ้ย จบสวย จบสวย อาจจะรักกับคนนี้ก็ได้ เออ แอบเมา แอบเมา นะคะ ความรักดีจบสวยค่ะ เออ ไปได้ด้วยดีนะคะ ความรักไปด้วยดีจบสวยจบแบบ happy ending ไม่ว่ามีปัญหาติดขัดอึดอัดอะไรอย่างใดเปิดใจคุยกัน แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ นะ ส่วนในเรื่องของพี่พระจันทร์อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไร ให้ดูแลตัวเองค่ะ ให้ดูแลตัวเอง ให้ปกป้องตัวเองนะคะ ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยภายในช่องทงช่องท้อง ความเครียดใดๆก็ตามนะคะ ให้คุณดูแลให้ดี เออ มันอาจจะมาจากการทำงานหนัก การคิดโปรจงโปรเจกต์อะไรใหม่ๆก็ตามนะคะ นะ หรืออาจจะเป็นโรคประจำตัว ช่วงนี้ให้ดูแลตัวเองปกป้องตัวเองนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้มีประโยชน์นะคะ หรือเสริมบำรุงอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ นะ เตือนเรื่องของสุขภาพ เตือนเรื่องของสุขภาพนะคะ อย่างอื่นไม่มีอะไรนะเป็นห่วงนะคะ คุณพิจิก เออ นะ คุณพิจิกนะคะ ที่สำคัญ พี่หมออยากให้ทำบุญนะคะ ถ้ามีเวลาว่างนะคะ ไปทำบุญ เอ่อเขาเรียกว่าทำทำทำสังฆทานสดก็ได้ค่ะนะทำให้เจ้ากรรมนายเวรให้ให้บรรพบรรพบุรุษก็ได้ ให้เทวดาประจำตัวเราด้วยนะคะนะเออหากชอบคลิปนี้ช่วยกดหัวใจเป็นค่าครูช่วยกดติดตามด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ขอบคุณค่ะ
สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ